สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับผม FC ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวรชัย เต้ยสะเดิดลำเพลิน Official นะครับพี่น้องตอนนี้เขาก็เสร็จแล้วนะครับ งานเขาก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม พาพี่น้องมาเมืองบรรยากาศหลังเลิกงานนะครับ หลังเสร็จงานรถแห่ที่อำเภอโกสุมพิสัยนะครับ สวัสดีครับผมเป็นไรไหมครับหมานบ่ครับมื้อนี้
ค่ะใครอยู่หมานอยู่จ้า
ใครอยู่เนาะพ่อได้มีงานพ่อได้ออกขายของนะครับเนาะ
จ้าไปออก
คือได้ยินข่าวว่ามีหมอลำอยู่กันทละหมอแรงว่าไปจวดขายจักบาทบ่ครับ
สิไปอยู่ค่ะ
ไปอยู่ <laughs> ครับผมมันมันครับมันมัน
เลิกนี้แล้วก็สิเลยไปจ้า จ้า
<coughs> ทีมผู้บริหารของเฮานะครับบอสโจว่าหันนี่โอ้ยผู้สาวมาห่มไทยรูปว่าหันเนื้อหอมอีหลีนะครับบอสเฮานี่ครับ
สุดยอดครับ ป้าเดี๋ยวไปกินข้าวต่อในเมื่อไปกินข้าวต่อได้
กินปลาหมึกหอมโชยมาคิดอยากกินปิ้งปลาหมึก อ๋อไม่เท่าไหรครับปลาหมึกครับผม สวัสดีครับ ไม่จักบาทครับ
ไม้ละ40ไม้ละยี่ครับ
ไม่ละ40ไม่ละยี่ อันไม่ละ40นี่สี่ตัวบ่ครับตัวยังไงเนี่ยบ่ ไอ้ผมจักไม่นะเอาสองไม้ครับ เดี๋ยวนะ เอาจักสามไม้ไปฝากอาจารย์นักดนตรีนำผู้ละตัว แถมของผมเนี่ยผมเอาหลายๆไม้นี่ สาม สี่ 32 4 32สี่ไม้เท่าไหร่ครับสี่ไม้
120ครับ
สี่ไม้120
ครับ
แม่นอยู่บ่ครับสามไม้ไม้ละเท่าไหร่ไม้ละ40 สามไม้
ไม้ละ 40
3 4 12สี่ไม้ว่าแม่นร้อยเท่าไหร่
160ครับ
160เอา150ซะเนาะ ครับ แถมผมจักตัวแหน่ตัวน้อยๆนี่ <laughs>
เนาะ
ขายดีบ่ครับพอได้บ่
บ่ได้ครับ ผมเรียนมาแต่ชุมแพ
มาจากชุมแพบ่ครับนี่
ครับได้เงินบ่พอพัน
คือได้มาไกลเลยครับ
เขตพู้นลงบ่ได้
โอ้แม่นอยู่เนาะ
มีแต่เขตเรากับเขตกาฬสินธุ์
ครับ
มีแต่หลอย
มีแต่ร้อย <laughs> ร้อยเหรียญเอา
หลอยก็ยากอยู่นี่
อันนี้ก็ใครแหน่อยู่เพิ่นก็บ่ได้ปิดกั้นปิดหยังงานนี่ครับแต่ละงานที่ผ่านมาก็ปิดกั้นคือกันครับบ่ให้เล่นบ่ให้แสดง งานนี่ก็ถือว่าใครแหน่ มีงานน่ะพ่อค้าแม่ขายเพิ่นก็พอได้ขายของนะครับเนาะ
ครับ
พอได้ขาย ได้ยินว่ามีหมอลำด้วยเหรอครับมื้อแลงอยู่ทางกันทละแหม หมอลำวงใหญ่ บ่ไปขายจักบาทบ่บ่ไปจวดเอาจักบาทบ่คือมันไกลอีกเว้ย
มันไกลไปหน้าไหมครับ
มันไกลไปหนา
<laughs>
<laughs>
กลับขึ้นไปร้านอาหารหนองเรือ
ครับ บดให้ผมนำเด้อครับ
ครับ
หอมเนี่ยพี่น้องโอ้ยปิ้งปลาหมึกนี่มีข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่แห้งเข้ากันครับ เดี๋ยวผมมาเอาด้วยครับทั้งหมด150เนาะ ทั้งหมด150บ่แม่นเพิ่นเมื่อนี้ปลาแล้วบ่บัดนี้บอด <laughs>
ไม่น้องปอนี่ออกมานอนแล้วพ่อปะเนี่ย
แต่ละลูกสาวครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้ยลูกสาวผู้ใหญ่ล่ะลูกชายคนละ
ใช่นะ สาม
ลูกสามน่ะแม่นเบิดบ่ครับนี่
อันนี้ร้าน
ไปกลับบ้านไปแล้วค่ะ
โอ้หลาน อันนี้
อันนี้
แม่บ้าน แม่เฒ่าบอกโอ้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่เฒ่ายังคือจังผู้สาวอยู่
กระเถาว่านเผาเนาะ
<laughs> แม่เฒ่ากับมาจวดด้วยกันมื้อนี้
มาจวนแล้ว
ลูกหลานบ้านเฉียงคือกันนี่
มากระดอไหม
พระเอกลูกหลานบ้านเฉียงคือกันนี่ บ้านเฉียงคือกัน
ญาติพี่น้องกันนี่แหละครับ
ขวัญใจตัวนี้สาวหน่อยเป็นขวัญใจ
ครับผม
ใจแม่เฒ่าเปียก
คนใจแม่เฒ่าเปียกโอ้ยมือกลองผมน้ำแตกน้ำแตนบ่ได้เศร้าเมื่อย
ทั้งเสียทั้งเกียงไปเมื่อเราเปียกเมื่อเรา
เปียกเบิดเลย
เป็นดีให้
ครับ
ทั้งนี้ก็พากันอยู่ไกลเลยพากันเก็บหนัก
ไปลองเป่าลูกไป
มาเมืองสาวๆรถแห่เรานะครับผมเป็นจะได้ลาเป็นจะได้
ปล่อยถอย
ครับ
ปล่อยจะไป
มาพากันข้างกันวะเนี่ย พากัน
ไปห้องยังไม่หมดแล้วป่ะ เดี๋ยวด้วยครับผม อันนี้ก็
หลังจากเสร็จงานแล้วบอสก็จะพาไปกินเขาว่าสันเพิ่นว่า
มันสิถึงเตาแตกด้วยลูก เนี่ยมันสิถึงเตา
โอ้หอมหอมหอม
อู้แล้วหนีอีกแล้ว หนีอีกแล้วหนีอีกแล้ว ครับสวัสดีครับไปลูกสวัสดีครับทางโน้นทางโน้นทางโน้น
สวัสดีครับอันนี้ร้านบ่ครับร้านบ่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมาสมบูรณ์เดี๋ยวนี้นะ
มันห่อนอยู่ลูก
ครับ
บ้านอยู่ไสครับไกลบ่
ห่างจากโดมเฮานี่ประมาณโลกว่า
โอ้บ่ไกลกันเนาะสัน ครับผม
มันห่อนดิลูกมันห่อนมันห่อนมันแย่บอกให้
โอ้ยจำมั่มเลยจักปีแล้วครับจักปีแล้วนี่
3 ปี
3 ปีแล้ว
เดือนหน้านี่วันที่7เบิ่งผู้นี้ย้ายสิ
เอามาทางพี่กลับบ้านเฮาแหม่
อันนี้ลูกไส้บ่นี่
ลูกชายหลา
ลูกไส้ล่ะ โอ้ย
อาจารย์อังเปาตัวนี้
<laughs> สมซื้ออยู่
เดี๋ยวจะให้ย้ายแกให้
ลูกอาจารย์เปียกครับลูกไส้ล่ะครับพี่น้องโอ้ยสมบูรณ์แห้ง
เอามาอาจารย์จับกินเลยจิลูก โอเค
จะได้เป็นมือกลองคือพ่อบ่ล่ะนี่
ของอยู่บ้านเพิ่น
รุ่นนี้เป็นมือกลองนี่คือสิหนักแห้งเนาะกลองนี่เนาะ
เปิดตีกอง
เพิ่น เก่ง
เด้อ ไปลูกปะ
เอ้ครับเดินทางปลอดภัยครับผม เป็นแต่แซ่บครับพี่น้องเหมือนกันล่ะ จากตัวนี้น้อยกลายเป็นตัวเงาๆใหญ่ๆบัด นี่ล่ะก็ผมสิอยากบดนั่นครับมันจะใหญ่มันจะเงามันจะได้กินหลาย บ่มีแขวยำพร้อมหรอวะแขวบ่ดี ขายไข่ปิ้งพร้อมมันบ่ครับไม่เท่าไหร่ครับไข่ปิ้ง
ไม่ได้ยี่ครับ
ไม่ละยี่ มาจากชุมแพขอนแก่น สุดยอดอีหลี โอเคครับผม150นะครับ
เหม็น
เหม็นอยู่
กันอยู่บัดนั้นน่ะ
ของเหม็นของเหม็นกินดีมีแต่หมีกับปลาหมึก
ฮะ
ของเหม็นกินดีมีแต่หมีกับปลาหมึก
อีหยังก่อนน่ะนี่
หมี <laughs> ขอบคุณครับ นะ
เอาของมาลุงตุ้งนั่งนี่ครับอยู่ดิ
เดี๋ยวเอาไปวางไว้ตัวเดี๋ยวเอาวางไว้อันขังก็ได้เอาไปให้เพิ่นก็ได้บาท แล้วเราให้ปลาหมึก ได้หรอ อาจารย์ปลาหมึกพูด
น้ำแน่ครับ
ครับผม
ไปรถไหนเจ้า
ผมไปน้ำบอสไปกินเขาวไปจะพาไปกินเขาวต่อ
ผมไปรถแห่
ฮะ
บอกบอสว่าผมไป
ครับครับผมครับ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวอยู่นี่ซี่โตพอดีกับสิกินคนละโตกับน้อง <laughs> ไปยังบ่เนี่ยไปยังบ่เนี่ย ฮะ เราก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับ ผมเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับพี่น้องขอบคุณหลายๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับครับที่นี่ครับผมกับสิลงไว้แซมนี่นะครับ ผมสวัสดีครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบายเดินทางปลอดภัยครับรถแห่เรา